ตามรอยพระบาท ตามรอยพระบาท ทูลกระหม่อมอาจารย์เพื่อการ
สวัสดีครับทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 ในประเทศไทยครับประจำวันที่ 16 พฤษภาคมครับ ข่าวที่สำคัญในวันนี้นะครับ เราไม่มีผู้ป่วยใหม่เพิ่มขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันคนตายเพิ่มขึ้นก็ไม่มีนะครับ ทำให้เรามีผู้ป่วย COVID-19 ทั้งหมดคือ 3,025 คนครับแล้วก็เรามีคนไข้อยู่ในโรงพยาบาลเพียง 114 คนนะครับ นี่คือความสำเร็จอีกวันหนึ่งของคนไทยทุกคนที่ต้องแสดงความชื่นชมให้ทราบทั่วกันนะครับว่าเราได้พยายาม ป้องกันไม่ให้มีผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็วและเราก็ประสบความสำเร็จจนกระทั่งมีผู้ป่วยไม่มีเลยในวันนี้นะครับทีนี้มาดูภาพใหญ่ในประเทศไทยครับในประเทศไทยนี้เนี่ย มีผู้ป่วยที่เป็น COVID-19 อยู่แล้วใน68จังหวัดนะครับแล้วมีอีก9บวกอีก1จังหวัดที่ไม่มี COVID-19 เลยนะครับ มาดูครับในจังหวัด68จังหวัดนี้เนี่ย ก็มีจังหวัด50จังหวัดที่1เดือนมานี้ไม่มีการเติมผู้ป่วยเข้าไปเลยนะครับแล้วก็มี18จังหวัดที่ใน1เดือนมานี้ก็มีการเติมผู้ป่วย COVID-19 เข้าไปนะครับก็แสดงว่าจังหวัดที่ไม่มีผู้ป่วย COVID-19 นี้ก็มีมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือความสำเร็จอีกอันหนึ่งนะครับที่เราช่วยกันที่ทั้งประเทศช่วยกันเป็นอย่างดีนะครับมาดูต่อครับว่า เนื่องจากวันนี้เนี่ยเราไม่มีผู้ป่วยเลยนะครับผู้ป่วยใหม่เลยมีเป็นศูนย์นะครับมาดูว่าเรามีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นนะครับในอดีตนี้เนี่ย มีตัวเลขสูงสุดคือ180กว่าคนนะครับแล้วเราก็มีตัวเลขขนาดนี้เนี่ยยืนมาแล้วก็ลดลงมาเรื่อยๆจนเป็นเหลือ2หลักนะครับเหลือ1หลักจนเหลือ0นะครับ0ก็มี2ครั้งและครั้งก่อนเมื่อวันที่13พฤษภาคมวันนี้ก็16พฤษภาคมเป็น0นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรามี เป็นศูนย์ที่ไม่ติดในประเทศเลยหลายวันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เราเป็นสิ่งที่เรามาภูมิใจกันทุกคนครับและเราก็อย่าประมาทนะครับช่วยกันทำต่อไปสิ่งที่เราทำมาทุกครั้งนี่มันตลอดเวลานี้ดีแล้วนะครับทีนี้มาดูครับมาดูว่าความเสี่ยงนะครับเรามีความเสี่ยงอะไรบ้างที่ทำให้เกิดมีติดต่อแพร่เชื้อ COVID-19 นะครับอันดับหนึ่งคือสัมผัสใกล้ชิดผู้ป่วยที่ยืนยันมาก่อนหน้านี้นะครับอันดับ2มาจากศูนย์กักกันนะครับ อันดับ3มาจากค้นหาเชิงรุกนะครับอันดับ4ผู้เดินทางมาจากต่างประเทศที่เป็น state quarantine นะครับเพราะฉะนั้นอันดับ2 3 4นี่เนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ดีไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีนะครับเรากักเอาไว้กันเอาไว้ก่อนที่จะติด ในบ้านเราในประเทศเรานะครับต่อมาครับอันดับ5นะครับสถานที่ชุมชนเช่นตลาดนัดนะครับอันดับ6อาชีพเสี่ยงนะครับอันดับ7คนไทยเดินทางกลับจากประเทศอันดับ8บุคลากรด้านสาธารณสุขอันดับ9สถานบันเทิงอันดับ10สนามมวยนะครับก็จะเห็นว่าอันดับ9 10สนามมวยสถานบันเทิงนี่มันไม่มีแล้วนะครับก็ยังมีเหลืออยู่คือสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยก่อนหน้านี้นะครับ ไปที่ชุมชนนะครับเช่นตลาดนัดนะครับอาชีพเสี่ยงนะครับบุคลากรสาธารณสุขนะครับทุกด้านนี้ได้มีการพัฒนาดีขึ้นตลอดลดลงเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดคนไข้ใหม่ไม่มีในวันนี้ก็คือการที่เราสามารถจะขจัดความเสี่ยงอันนี้ได้หมดนะครับเป็นที่สังวรไว้ครับที่เราทุกคนต้องทราบว่าความเสี่ยงทั้งหมดนี้ต้องลดให้ได้เราก็ลดได้นะครับ ขณะนี้เรากำลังจะเปิด กิจกรรมหรือสถานที่ต่างๆที่มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องระวังให้เพิ่มขึ้นนะครับมาดูต่อครับมาดูต่อว่าอันดับประเทศไทยนะครับในวันนี้เนี่ยอันดับที่เท่าไหร่ อยู่ในโลกของการที่มีโรค COVID-19 นะครับเราอยู่ในอันดับที่69ครับก็ดีขึ้นนะครับซึ่งเราก็มีผู้ป่วยไม่มากนักเมื่อเทียบกับ ในประเทศในกลุ่มอาเซียนเองนะครับเรามีคนไข้ 3,000 กว่าคนในกลุ่มอาเซียนนี่มีมากสุดคือ 20,000 กว่าคนนะครับมี 10,000 กว่าคนก็มี มาเลเซียมากกว่าเรา2เท่านะครับนอกนั้น ประมาณนี้เรามีแค่ 3,000 กว่าคนเองนะครับแล้วก็เรามีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นคือ0นี่มันเป็นตัวเลขที่สวยมากแล้วก็ดีมากเลยนะครับนี่มาดูว่า ในประเทศรอบๆเรานะครับคือเวียดพม่าเวียดนามลาวกัมพูชานะครับมาดูครับ เวียดนามมีคนเป็นเพียง314คนเมียนมา182คนบรูไน141คน กัมพูชา122คนลาว19คนและพวกนี้นี่ส่วนใหญ่แล้วศูนย์ครับไม่ค่อยติดเพิ่มนะครับก็มีบางประเทศเช่นเวียดนามมี2คนบ้างเมียนมามี1คนบ้างเราก็ ยังมากกว่าประเทศเหล่านี้นะครับแต่ประเทศเรามีการเคลื่อนที่มีการเคลื่อนไหวมีอุตสาหกรรมมีเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นมันต้องอย่างนี้ครับแต่เราขณะนี้เราทำได้อย่างนี้ก็นับว่าพิเศษดีมากแล้วดีกับประเทศอื่นที่มี active เหมือนกับเรานะครับไม่ว่าจะเป็นมาเลเซีย สิงคโปร์นะครับอินโดนีเซียนะครับเราดีเขาหมดนะครับมาดูต่อนะครับว่า ขณะนี้เนี่ยก็ยังมีคนไทยกลับมาจากต่างประเทศอยู่ทุกวันนะครับเราก็มาเข้า state quarantine ไว้นะครับส่วนมาตรการเคอร์ฟิวที่เรามีอยู่วันนี้นะครับเราได้มีการกรองเอาพวกชุมนุมทั้งหลายแหล่เหล่านี้มีมาตรการป้องกัน ถ้าใครชุมนุมก็จะจับเพราะฉะนั้นเนี่ยเคอร์ฟิวนี่มีประโยชน์ครับก็ยังจับได้ทุกวี่ทุกวันนะครับแต่ลดจำนวนลงครับว่าการชุมนุมก็ชุมนุมส่วนใหญ่แล้วเที่ยวนี้คือยาเสพติดนะครับดื่มสุราอันดับ2ครับนะครับตอนนี้มาดูต่อครับว่าเมื่อเรามีมาตรการผ่อนปรนนะครับเราก็มีการตรวจสอบมาตรการผ่อนปรนนี้มีใครปฏิบัติดีไหมเป็นอย่างไรนะครับในเฟสแรกเราพบว่าทุกคนปฏิบัติกันได้ดีนะครับมีตัวเลขที่ไม่ปฏิบัติเพียงเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเพิ่มความเข้มข้นนี้ในเฟส2นะครับเพราะว่าเฟสนี้เนี่ยเราจะมี ความเสี่ยงเพิ่มขึ้นนะครับมาดูครับในเฟส2ที่จะเริ่มกันพรุ่งนี้นะครับเรายังคงมีมาตรการที่ทำต่อครับคือ ปิดประเทศไม่ให้คนเข้าทั้งบกทางน้ำทางอากาศนะครับยกเว้นคนไทยเข้ามาต้องทำอยู่ state quarantine นะครับ เรามีการปรับเคอร์ฟิวให้ลดลงนะครับคือตั้งแต่เวลา 5 ทุ่มถึงตี 4นะครับส่วนเรื่องของการเคลื่อนย้ายข้ามจังหวัดบางจังหวัดยังมีการ แพร่ระบาดกระจายอยู่สูงนะครับจึงต้องมีการ งดหรือชะลอเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็ยังมีอยู่แล้วแต่จังหวัดนะครับอันนี้คือสิ่งที่ได้กำลังจะมีในพรุ่งนี้นะครับสิ่งที่ยังคงหลงเหลืออยู่ก็คือสิ่งที่พูดถึงเมื่อกี้นี้นะครับส่วนที่จะมีการเพิ่มในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นนะครับก็เมื่อวานผมเรียนให้ทราบแล้ววันนี้ก็ขอรีวิวสักนิดหนึ่งนะครับว่าเรื่องการจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มก็เปิดในพื้นที่ที่ใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นมีคนมากขึ้นนะครับเช่นในศูนย์อาหารนะครับร้านขายปลีกขายส่งเพื่อเป็นร้านเล็กๆนะครับร้านสะดวกซื้อนะครับก็จะเพิ่มเป็นร้านใหญ่ขึ้นเช่นร้านขายปลีกขนาดใหญ่นะครับเฟอร์นิเจอร์ขนาดใหญ่วัสดุก่อสร้างขนาดใหญ่นะครับตลาดค้าส่งขนาดใหญ่ขนาดใหญ่ทั้งหมดนะครับ ห้างสรรพสินค้าหรือ mall ต่างๆนี้เนี่ยนะครับเดิมเราเปิดเฉพาะสิ่งที่จำเป็นเช่นซูเปอร์มาร์เก็ตแต่ขณะนี้เราจะเปิดแทบทุก department เลยนะครับเช่นว่าเสริมสวยแต่งผม อุปโภคบริโภคนะครับเครื่องแต่งกายนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็จะเปิดยกเว้นที่ไม่เปิดก็คือโรงหนังยังไม่เปิดนะครับแต่เปิดแล้วห้ามจัดการแข่งขันหรือส่งเสริมการขายครับและต้องปิด 2 ทุ่มครับนะครับทีนี้มาดูห้องประชุมศูนย์ประชุมนะครับก็เปิดครับแต่ห้ามมีการสัมมนาห้ามมีการ ทำอย่างอื่นยกเว้นแต่เฉพาะประชุมนะครับ ส่วน การถ่ายภาพยนตร์และวีทัศน์ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนก็กำหนดให้ทำได้แต่ว่าทุกแผนกทำแล้วคนทั้งหมดต้องไม่เกิน50คนและไม่ต้องมีผู้เข้าร่วมชมรายการด้วยนะครับอีกอันหนึ่งคือสถานที่บริการดูแลที่พักอาศัยสถานสงเคราะห์ของเด็กและผู้สูงอายุนะครับให้มีเฉพาะ พักค้างคืนครับนะครับส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งคือกิจกรรมเกี่ยวกับสุขภาพกับกีฬานะครับกำหนดให้ คลินิกทั้งหลายทำได้และเปิดเพิ่มขึ้นคือคลินิกความงามแต่จะเป็นความงามเฉพาะเรือนร่างและผิวพรรณเลเซอร์นะครับไม่รวมคลินิกเสริมความงามบนใบหน้าครับนะครับสถานที่ออกกำลังกายนะครับเช่นฟิตเนสนะครับฟิตเนสเปิดได้นะครับแล้วก็ให้เปิด บางพื้นที่นะครับเช่นโยคะหรือ free weight นะครับส่วนการเล่นเครื่องออกกำลังกายนะครับลู่วิ่งนะครับจักรยานปั่นยังห้ามอยู่นะครับ สถานที่ออกกำลังกายสนามออกกำลังกายในร่มเปิดได้นะครับเดิมเราให้เปิดเฉพาะสถานออกกำลังกายกลางแจ้งตอนนี้ในร่มเปิดได้นะครับท่านสามารถเล่นกีฬาในร่มได้นะครับเช่นแบดมินตันตะกร้อเทเบิลเทนนิสนะครับยิมนาสติกฟันดาบแต่ผู้เล่นแต่ละฝั่งต้องไม่เกิน3คนนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ เกิดขึ้นนะครับสระว่ายน้ำครับสระว่ายน้ำก็เปิดได้แต่ต้องมีลู่ครับให้คนห่างกันนะครับ สวนพิพิธภัณฑ์สวนวิทยาศาสตร์สวนดอกไม้สวนการเรียนรู้ก็มีการเปิดนะครับหอศิลป์นะครับเปิดได้ครับนะครับเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็จะเป็นการเปิด ในสิ่งอีกหลายๆสิ่งที่จะมีคนเข้าไปกันเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีความเสี่ยงมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องทุกคนนะครับต้องช่วยกันครับช่วยกันก่อนออกจากบ้านท่านต้องสวมหน้ากากอนามัยและท่านไปสถานที่ทุกที่ต้องสวมหน้ากากนะครับหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้านะครับและท่านต้องมี5มาตรการนะครับซึ่งต้องการ์ดไม่ตกครับ5มาตรการนี้5มาตรการหลักอันนี้ก็คือตัวท่านเองนะครับท่านต้องสวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆนะครับและเว้นระยะห่างนะครับส่วนมาตรการของสถานที่ต้องทำนะครับคือปล่อยให้มีที่ล้างมือให้มีเจลล้างมือนะครับและต้องอย่าให้คนหนาแน่นเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ต้องเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้แล้วต้องระวังให้ดีนะครับนี่คือการผ่อนปลนระยะที่2เมื่อมีการผ่อนระยะที่2แล้วต้องมีการจับตามองดูเพื่อไม่ให้เกิดการแพร่กระจายของโรค COVID-19 ครับเพราะฉะนั้น ทุกที่อาจจะต้องมีการเช็คว่ามีไข้ก็ไม่ให้เข้านะครับ ต้องสวมหน้ากากอนามัยเสมอนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งสำคัญครับป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่กระจายในรอบที่2ครับและเราก็มีแพลตฟอร์มไทยชนะแพลตฟอร์มนะครับซึ่งใช้แอปใช้มือถือในการช่วยเราไปในพื้นที่ต่างๆนะครับพรุ่งนี้ก็เริ่มทำการได้แล้วตั้งแต่ 6 โมงเช้านะครับผู้ประกอบการก็ไปเข้าไปจดทะเบียนซะผู้ใช้ก็เมื่อไปถึงหน้าร้านแล้วก็สแกน QR code จากที่เขาได้มานะครับทั้งหมดนี้ก็ทำโดยอัตโนมัติแล้วก็จะบอกได้ว่าพื้นที่นี้เสี่ยงหรือไม่เสี่ยงครับนะครับวันนี้ก็เป็นการเตรียมตัวเพื่อวันพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้จะมีการเปิดพื้นที่ที่เสี่ยงมากขึ้นนะครับท่านทั้งหลายอย่าลืมครับต้องมีวินัยมากขึ้นด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ครับถ้าท่านชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและท่านที่มีความติชมก็ท่านก็ ส่งให้เราทราบด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ